ก็อยากจะเตือนเรื่องการซื้อหุ้นหน่อยเนาะ เวลาคนอื่นเขาโพสต์หรือว่าคุณฟังจาก YouTube อะค่ะ คุณจะต้องมีคำถามในใจคุณก่อนนะคะว่าคุณอะซื้อหุ้นตัวที่คนอื่นเขาโพสต์หรือซื้อตามเขาอะหรือคุณซื้อหุ้นตัวที่คุณเลือกเนี่ยซื้อเพราะอะไรคุณต้องมีเหตุผลนะคะ ถ้าคุณไม่มีเหตุผล คุณซื้อเพราะว่าอ๋อเขาซื้อเลย ตามเขาเขาว่าข่าวดีเลยตามเขาโอกาสคุณจะติดดอยอะค่ะสูงมากเลยนะคะ โอกาสติดดอยอะถ้าคุณไปตามคนอื่นนะคะ ดังนั้นนะคะคุณจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ในการเลือกหุ้นนะคะ อย่างข้าเจ้าโพสต์ไปเนี่ยข้าเจ้าย่อมทำการบ้านก่อน แล้วข้าเจ้าก็มีความรู้นะคะ ว่าข้าเจ้าต้องซื้อเท่าไหร่จุดขายเท่าไหร่พอ หน้างานอะอย่างพรุ่งนี้หน้างานอะไอเน็ต หน้างานมันเปลี่ยนปุ๊บข้าเจ้าก็ต้องเปลี่ยน วิธีการนะคะ ว่าเอ๊ะจะเทรดหรืองดเทรดหรือว่าจะซื้อเท่าไหร่ดังนั้นนะคะตรงนี้คุณอย่าไปตามคนอื่นนะคะ แล้วถ้าคุณไม่มีความรู้หรือคุณแบบดูแท่งเทียนดูอะไรก็ไม่เป็นแล้วไม่มีเวลาฟังอะไรเลยนะคะ คุณจะต้องเทรดหุ้นตัวใหญ่นะคะ อย่างเช่นมิน เนอร์บาฟ AOT PTT หุ้น PTTOR นะคะ หุ้นพวกนี้เขาค่อนข้างจะอยู่เนิบๆ หรือคุณจะสะสมหุ้นไทยลีก็ได้ เพราะไทยลีมันก็เป็นหุ้นที่ไม่เหวี่ยงนะคะ หุ้นที่ช้าๆ ค่อยๆไต่ขึ้น ค่อยๆไต่ลง คุณก็สะสมอย่างหลัก ตอนนี้ข้าเจ้าก็สะสมไทยลีเดือนละ 1,000 บาทนะคะ สะสมไว้ เดือนหนึ่งก็ซื้อทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ เพราะว่า เอาเงินจากค่าเช่าบ้านที่ให้เขาเช่าเดือนละ 1,000 บาท ข้าเจ้าก็เอามาซื้อไทยลีเก็บประมาณนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องไปสนราคาเปิดมาเอาวันที่1เขาโอนเงินมา 1,000 ข้าเจ้าก็เข้าไปซื้อไทยลี ซื้อไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ โยกพอร์ตไปในพอร์ตที่ไม่ใช่เทรดรายวันนะคะ แล้วก็ ข้าเจ้าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซื้อหุ้นตัวใหญ่ เนื่องจากข้าเจ้าเป็นคนเทรดรายวันน่ะ แล้วเงินข้าเจ้ามีไม่เยอะ เงินมีไม่เยอะ ดังนั้นเราไปซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆ 20-30 บาท หรือ 10 กว่าบาทเนี่ยจะไม่ได้แน่นอนนะคะ ข้าเจ้าก็จะซื้อหุ้นแค่ตัวบาท 2 บาท หรือไม่ถึงบาท แต่คุณต้องดูแท่งเทียนเป็น คุณต้องอ่านกราฟ ดู volume ดู trend line ดู Fibo คือต้องดูระบบทุกอย่างเป็นนะคะ ไอ้พวกเครื่องมือ ไอ้พวก ที่กล่าวมามันเป็นแค่เครื่องมือนะคะ สิ่งสำคัญคือ sense ค่ะ sense ส่วนตัว sense ส่วนตัวจะช่วยให้คุณเทรดได้ตังค์นะคะ คือโอเค เครื่องมือมีละ เครื่องมือมันเป็น AI ไง แต่ว่า Common sense ของคุณนะคะ ของมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าข้าเจ้าเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนหุ้นเทรดนะคะข้าเจ้าจะเทรดแต่หุ้นเดิมๆ แล้วข้าเจ้าก็จะทำการบ้านแต่หุ้นที่ข้าเจ้าเทรดนะคะ อย่างพรุ่งนี้จะเทรด iNet ก็เห็นแท่งเทียนมันดูเหมือนจะขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะ จะมาบอกว่าอุ้ยคุณกล้วยบอกว่าเทรด iNet พรุ่งนี้เทรดเลยซื้อตามไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณอย่างนี้คุณอย่ามาซื้อตาม คุณต้องไปซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆ อย่าง BTS หรือ BEM หรือ BAM อย่างเงี้ย พวกเนี้ยราคามันยังถูกมากๆเลย คุณซื้อถือไปสักปี 2 ปีคุณรวยแน่ๆเลย BTS เนี่ยอนาคตถ้าสัก 2-3 ปีข้าเจ้าว่ามันถึง 25 บาท เพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยข้าเจ้าก็เล่น BTS มาตลอดนะคะ เพราะ BTS ก็เป็นหุ้นที่สามารถเล่นช่วงที่เขาเป็นไซด์เวย์ข้าเจ้าจะได้เงินขาขึ้นขาลงแทบทุกวันนะคะ BTS อะค่ะ แล้วก็ซื้อราคาครั้งสุดท้ายตอนมัน 13.70 แล้วก็ล่วงมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นนะคะ เริ่มขึ้นถ้าช่วงก่อนโควิดเนี่ย BTS เนี่ยถ้าเขาไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโควิดนะคะ หรือไม่มีปัญหาเกี่ยวกับฟ้องกับกทม.ที่ว่ากทม.ติดหนี้เขา 30,000 ล้านนะคะ เขาอาจจะขึ้นไปถึง 25 บาทนะคะ แต่ข้าเจ้าคิดว่ามีโอกาส ไปถึงนะคะ เพราะ BTS เนี่ยตอนข้าเจ้าเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆเนี่ยเขาแค่ 6 บาท 7 บาทไง แล้วจากนั้นเขาก็ขึ้นไปถึง 14 บาทเกือบ 15 บาทก็ 100% ภายใน 1 ปีใช่ไหมคะ แล้วพอมีโควิดแล้วมีปัญหากับกทม.เขาเลยร่วงลงเท่านั้นเองค่ะ เป็นหุ้นที่สมควรที่จะสะสมมากๆเลย ช่วงนี้ข้าเจ้าก็สะสม BTS นะคะ เพราะ วันที่ 23 กรกฎาคมเนี่ยเขาขึ้น XD นะคะ แจก 0.16 สตังค์ต่อหุ้น ไม่ต้องเทรดไม่ต้องอะไรซื้อหุ้นทิ้งเอาไว้ก็ได้ละ 16 สตังค์ต่อหุ้น เสร็จแล้วก็ยังได้ วออะไรของเขาต่างๆด้วยวอ6วอ7วอ8วอ9อะไรของเขาไม่รู้หลายวอ3วอเลยนะเขาให้อะค่ะ แล้วราคาก็ถูกมากๆช่วงนี้นะคะข้าเจ้าก็ทยอยเก็บทยอยซื้อราคาที่เขาให้ซื้อก็อยู่ประมาณ9บาท40 9บาท50แต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยข้าเจ้าก็ตั้งซื้อ9บาท55 9บาท60ก็ไม่ได้สักหุ้นเลยนะคะวันจันทร์นี้ก็จะลองตั้งใหม่ค่ะค่อยๆตั้งไปแต่ถ้า คือเราจะมี common sense แล้วไง ถ้าราคามันไม่ลงเราก็จะต้องซื้อราคาที่มันสูงขึ้นซื้อแพงขายแพง ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณดูอะไรไม่เป็นคุณอย่าซื้อเหมือนข้าเจ้านะคุณซื้อไปเลยต่ำๆนะแล้วก็ถือไปเลยนะคะถือยาวไปเลย1ปี หรือ2ปีคุณรวยแน่นอนนะคะ เพราะ อีกหน่อยเขาอาจจะชนะ คดีกับกทมก็ได้เหมือนลอสเล่ค่ะหวยอะค่ะหวยลอสเล่ก็ชนะคดีกับกทมใช้เวลา10ปีเห็นไหมคะตอนนี้ราคาก็พุ่งขึ้นแล้วไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะข้าเจ้าเนี่ยจะไม่วิ่งตามหุ้นคนอื่นไม่วิ่งตามหุ้นใครนะคะเพราะตอนที่มาเทรดใหม่ๆอะค่ะเราวิ่งตามหุ้นคนนั้นวิ่งตามข่าวลือตรงนี้สุดท้ายนะคะหุ้นเต็มพอร์ตเลยค่ะปัจจุบันข้าเจ้าก็เทรด ETC ตัวเดียวนั่นแหละตัวหลักตัวอื่นก็เป็นอาหารเสริมเป็นของว่างก็คืออ้าวมันดูน่ากินก็กินมันสักหน่อยกินเสร็จก็รีบ รีบทิ้ง อะไรประมาณนี้จะกินเป็นอาหารหลักไม่ได้เดี๋ยวมันจะเต็มพอร์ตใช่ไหมคะแล้ว BTS ก็เก็บ ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือยาวๆไปยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วประมาณนี้แต่อย่ามาตามข้าเจ้านะคุณต้องไปทำหุ้นของคุณเองนะคะช่วงก่อนข้าเจ้าก็ตั้งใจว่าจะเก็บบัฟพอเก็บไปได้ประมาณสักเดือน2เดือนแล้วบัฟอ่ะมันค่อนข้างจะช้าข้าเจ้าก็ทนไม่ไหวแต่โอกาสที่มันจะไป 40-50 บาทอ่ะมันก็มีสูงไงบัฟอ่ะแต่ข้าเจ้าทนหุ้นที่มันช้ามากเกินไปไม่ไหวอะค่ะก็เลยขายทิ้งไปแล้วไม่ได้เก็บบัฟแล้วหันมาเก็บ BTS แทนนะคะแล้วก็หุ้นที่ ข้าเจ้าซื้อเก็บซื้อเป็นประจำอะนะคะเป็นระยะไม่ใช่ประจำ ก็จะมีมิ้นท์ค่ะมิ้นท์ก็ เทรดไปส่วนใหญ่มิ้นท์นี่ค่ะเจ้าก็จะเป็นเทรดรายวันเพราะมิ้นท์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหวี่ยงเพราะเขาเป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วเราสามารถที่จะวางกรอบราคาได้นะคะอาจจะเทรดได้วันหนึ่งรอบ2รอบอะค่ะมิ้นท์นะคะ ประมาณนี้ที่หาเงินให้ข้าเจ้าได้ สบายสบายช่วงมิ้นท์เนี่ยบาง ตอนที่เข้าตลาดใหม่ๆนี่ข้าเจ้าก็ได้ที 2-3 พันแต่เมื่อก่อนนี่เราเทรดรายวันอะไรไม่เป็นใช่ไหมคะเราก็ซื้อบางครั้งก็ได้เป็นหมื่นก็ได้เหมือนกันคืออาจจะ เราตั้งเป้าว่าเราจะขายที่37บาทหรือ40บาทอย่างเงี้ยเราก็ ถึงเมื่อไหร่ค่อยขายไงคุณถ้าคุณดูแท่งเทียนดูกราฟไม่เป็นคุณอาจจะต้องทำเหมือนข้าเจ้าตอนมาเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆนะอย่างข้าเจ้าซื้อมิ้น33บาทแล้วข้าเจ้าก็ฟัง YouTube บอกว่าจะถึง37บาทข้าเจ้าก็รอจนถึง37บาทแล้วค่อยขายก็เลยทำให้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเป็นหลักหมื่น แบบนี้นะคะมันก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องมาปวดหัวไม่ต้องมาดูหุ้นไม่ต้องมาดูแท่งเทียนไม่ต้องมาดูอะไรเลยคุณก็ซื้อแล้วก็ถือไปถึงราคาที่คุณต้องการเมื่อไหร่ค่อยขายนะคะไม่ต้องมานั่งเทรดรายวันเหมือนข้าเจ้านะอย่ามาเลียนแบบข้าเจ้าเนาะแต่โอเคว่าพอข้าเจ้าเริ่มมีความรู้ไง เราคิดว่าเราสามารถเอาเงินก้อนเดิมอะมาเทรดรายวันเพื่อให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาได้ไวขึ้นอะไวกว่าการถือเป็นเดือน2เดือนอันนี้เราทำได้แล้วไงก็เลยเริ่มมาเทรดรายวันประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะให้ทำการบ้าน อย่างข้าเจ้าจะเทรดหุ้นตัวไหนนะคะ ถ้าไม่รู้จักเนี่ยข้าเจ้าจะซื้อปุ๊บขายทิ้งไปเลยได้กำไรนะ ไม่กล้าถือค่ะ แล้ว ข้าเจ้าจะใช้เวลาดูนะคะ เป็นเดือน 2 เดือนนะคะ ดูราคาจุดซื้อจุดขายแนวรับแนวอะไรของมันอย่าง BTS เนี่ยข้าเจ้าก็ดูเป็นเดือน 2 เดือนเหมือนกันนะคะ กว่าจะซื้อนะคะ หรือ ETC เนี่ยข้าเจ้าก็ ดูเป็นเดือน 2 เดือนกว่าจะตัดสินใจซื้อพอเห็นว่ามันเป็นแนวรับที่แน่นหนาละไม่ลงต่อละเป็นแนวรับที่ ราคามันยืนพื้นละข้าเจ้าก็ทุ่มก้อนโตไปเลยเพราะว่าข้าเจ้าจะเหลือเงินในพอร์ตไว้ 80% ใช่ไหมคะแล้วเรามั่นใจว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดซื้อข้าเจ้าจะทุ่มไปเลย 70-80% ที่เหลือพอทุ่มเข้าไปข้าเจ้าก็สามารถทำกำไรได้เลยในทันทีหรือในวันต่อไปเพื่อนๆก็เลยจะเห็นว่าข้าเจ้าเนี่ยได้กำไรแทบทุกวันเพราะว่า ต้องใช้เทคนิคแบบนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ